สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะ วันนี้ไม่ได้มาเปิดไพ่ทายดวงนะคะ วันนี้เป็น อี พี พิเศษเป็นคลิปสั้นๆ ว่าด้วยเรื่องของการเสริมดวง เสริมดวงด้วยการปลูกต้นไม้ ช่วงนี้ภัยโควิด ออกไปไหนลำบาก หลายๆคนก็เลือกที่จะทำอะไรอยู่บ้าน ซึ่งตอนเนี้ย การปลูกต้นไม้ก็กำลังเป็นกระแสนิยมนะ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ไม้มงคลก็ดี ไม้ฟอกอากาศก็ดี ปลูกไว้ในบ้านช่วยฟอกอากาศ ช่วยคายออกซิเจน ทำให้อากาศบริสุทธิ์สดใส แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปจ่ายตลาด ไม่ต้องไปตลาดต้นไม้ให้เสี่ยงโควิด มันก็มีวิธีการที่เราจะช้อปปิ้งออนไลน์กลุ่มหรือเพจการขายต้นไม้ต่างๆ ชาวราศีธนูลัคนาธนูก็จริงๆเนี่ยมีไว้ติดบ้านก็เสริมความมั่นใจนะ เพราะว่าคนราศีธนูเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นประเภทที่ว่าพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย เป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง ไม่กลัวใครก็จริง แต่ลึกๆเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวง่าย คือเป็นคนสู้ เป็นคนลุย เป็นคนไม่กลัวคน เป็นคนไม่กลัวใคร แต่ในใจก็จะมีวิววิวอยู่บ้าง แล้วก็ลึกๆมีความหวั่นไหว โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก คนราศีธนูหรือลัคนาธนูนะ อันเนี้ยในกรณีที่ใครไม่ทราบลัคนา ไม่สามารถผูกวันที่ผูกลัคนาได้ ก็ดูโดยใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ได้นะ คนราศีธนูเนี่ยบางคนน่ะจะอาภัพรัก มักจะเปลี่ยนแฟนหรือเปลี่ยนคู่ครองเปลี่ยนคนรักอยู่บ่อยๆ คบหาดูใจกันได้ไม่นานก็อันจะต้องเลิกลา ถ้าไม่เลิกราก็อาจจะเป็นในเรื่องของการจากเป็นหรือจากตาย จากเป็นในที่นี้ก็คือเลิกกัน จากตายก็คือแฟนอายุสั้นหรือสูญเสียไปก่อน จากไปก่อน ดังนั้นต้นไม้ที่จะช่วยเสริมดวงสำหรับ คนราศีธนู สิ่งที่ควรปลูกอย่างแรกเลยก็คือบัว บัวสายพันธุ์ไหนก็ได้นะ บัวง่ายๆยกมาเลยหนึ่งกระถาง ปลูกเป็นกระถางก็ได้ไม่จำเป็นต้องขุดบ่อขุดสระให้วุ่นวาย อีกประการหนึ่งก็ เฟิร์นข้าหลวง แก้ว พลูด่าง แล้วก็โป๊ยเซียน ช่วยเสริมพลังงานให้กับคนราศีตุล จะได้มีจิตใจเข้มแข็งและจะได้มีจิตใจที่หนักแน่น ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก หรืออกหักรักคุดมาตลอดดวงไม่ค่อยดีเลย ก็ เน้นไปที่ต้นแก้ว ต้นแก้วดอกสีขาวหมายถึงความรักที่บริสุทธิ์ ความจริงใจ คนราศีธนูเนี่ยจะได้เจอความรักที่ดี จะได้เจอคนดีๆ คนที่เขามาเพื่อที่จะเป็นคู่แท้ มอบความรักความปรารถนาดีให้กับคุณจริงๆ กับอีกประการหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานราชการ หรือคนที่เป็นตำแหน่งหัวหน้าคน ตำแหน่งหัวหน้างาน หรือพวกเจ้าของกิจการ ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้บริหาร สำหรับเจ้าของกิจการ เพื่อสร้างเกียรติยศ สร้างชื่อเสียง แล้วก็ให้ลูกน้องบริวารยำเกรง แล้วก็เคารพนับถือเชื่อฟัง นั่นก็คือต้นเฟิร์นข้าหลวงเนาะ อยู่ที่ว่าคนราศีธนูชอบแบบไหน แต่ถ้าเอาจริงจังปังๆเลยอะ หลักๆเนี่ยเฟิร์นข้าหลวงเป็นไม้ในร่ม ปลูกในบ้านก็ได้ ปลูกชายคาบ้านก็ได้ ไม่ให้โดนแดดมาก กับอีกอันหนึ่งที่เสริมความรักนั่นก็คือต้นแก้วนั่นเอง สองชนิดนี้ แต่ถ้าใครสนใจเป็นบัว เป็นพลูด่างนะคะ หรือเป็นโป๊ยเซียนอะไรแบบเนี้ยก็ได้ ก็สามารถที่จะช่วยได้เช่นกันเนาะ ใครชอบแบบไหนพอใจแบบไหนก็ลองไปหามาปลูกดู ขอข้างบ้านก็ได้ หรือจะดูช้อปปิ้งออนไลน์ราคาหลักสิบเท่านั้นไม่แพงนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท สาม คำถามความรัก เก้าสิบเก้า บาท อ่า โอนเงิน ส่งสลิป แล้วก็พิมพ์คำถามมาได้เลย เดี๋ยวส้มมะจะทยอยตอบให้นะ อย่าลืมไปหาไม้มงคลมาปลูกกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน